สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราเพจไปมาหาแดกนะคะ จะมาแนะนำร้านส้มตำหลังโรงเรียนนะคะ ร้านที่นักเรียนโรงเรียนนี้ชอบกินนะคะ ชื่อว่าร้านป้าต๋อยค่ะ
ร้านป้าต๋อยเป็นร้านประจำของพวกเราเองนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
โอ้มีหลายเมนูเลยลูก มีส้มตำส้มตำปูปลาร้าส้มตำกุ้งสดตำซั่วตำถั่วตำแตงนะคะ แล้วก็มีต้มแซ่บเครื่องในกระดูกอ่อนด้วย
ร้านนี้เป็นร้านประจำของพวก้เราซึ่งอร่อยมากค่ะ
อ่ามีซุปหน่อไม อ่า อันนี้เป็นต้มแซ่บเครื่องใน อันนี้ยังไม่ปรุงนะคะ แล้วก็มีซุปหน่อไม้ด้วย อ่า แล้วก็จะมีบรรดาของทอดตอนนี้เหลือเมนูน้อยแล้วนะคะ เหลือแค่นี้ที่จริงเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็มีลาบน้ำตกตับหวานเมนูอาหารอีสานนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย อ่า หวังว่าเด็กๆคงชอบนะคะ
เอาละ
เพราะว่ามาทานกันบ่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วนะครับ ตอนนี้อาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีส้มตำแล้วก็ลาบต้มแซ่บแล้วก็หมูยอขนมจีนนะครับก็ ลองไปชิมรสชาติกันเลยครับ โอ้ยแดงแจ๊ดนะครับพริกนะอืม
เป็นไงคะพี่นิว
อ
อร่อยไหมคะ
ืม แซ่บมากครับ อืม ต่อไปลาบครับลาบ อืมใกล้ไปครับใกล้ไปอืม ถึงพริกถึงขิง
ไม่มีขิงนะ
ไม่มี
เออ นั่นแหละ
ไม่มีขิงค่ะ
แล้วอีกอย่างนะต้ม อุ้ย อือหือ อย่างนี้เลย อร่อยมากครับสุดยอด
ค่ะขอตัวไปกินก่อน
เออหมูยอมีหมูยอกินกินหมูยอด้วย
อันนี้หมูยอเป็นของแถมนะคะ
หมูยอบนครับ อืมอร่อยมากครับ งั้นพวกเราขอตัวไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย